ได้ยินแล้วน้ำตารื้น สายฟ้า พายุ เกลพร้อมใจอวยพรวันเกิดแม่ชมพู่ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของซุปตาสาวชมพู่อารยาที่ปีนี้อายุครบ 43 ปีแล้ว แต่เป็นที่น่าเสียดายมากเพราะติดงานอยู่ที่ฝรั่งเศสทำให้แม่ไม่สามารถอยู่พร้อมหน้าลูกๆ และสามีเฉลิมฉลองกันได้ แต่ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักเมื่อสามธัญญาทรังสีสิงห์พิพัฒน์สายฟ้า พายุ และน้องเกลได้ฝากคำอวยพรไปให้แม่ชมพู่ พี่สายฟ้า Happy Birthday แม่ขอให้แม่มีความสุขพี่สายฟ้าจะไม่ดื้อพี่สายฟ้าจะรักแม่ พี่พายุ Happy Birthday กับแม่ขอให้แม่มีความสุขกับแข็งแรงนะกับยูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีกับ น้องเกล Happy Birthday คุณแม่น้องเกลเกลรักแม่นะคะขอให้แม่แข็งแรง Happy Birthday แม่น้องเกลนะคะ บรรดาแฟนๆดูแล้วต่างอิ่มเอมใจขนาดนี้เชื่อว่าแม่ชมได้เห็นต้องมีน้ำตาไหลแน่นอน